เออบ้านส้มแล้วกันบ้านส้ม
ไม่ปรึกษากันเลยไม่คุยกันเลยอ่ะ
อุ้ย
เออบ้านส้ม
ป้าตั๊กใครอยู่ข้างหลังนี่ไง
แม่สุนแม่สุน
แม่สุนเขามีรายการเขานะ สวัสดีวันศุกร์นะทุกคน
วันศุกร์อะไรเงี้ยพูดช่องอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยจะพูด
เออวันศุกร์ ก็พูดชื่อรายการนะ
เออเออ
พูดชื่อรายการเฉยๆไปไรไปล่ะ
ช่องอะไรอันนั้นอันนี้เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านแดงเหรอ
บ้านแดง
บ้านแดง
เออบ้านแดงบ้านแดง
แต่อย่าหลังคาแดงนะ
พูดฟิว
เอ้ย
อะไรของกูวะเนี่ย
ตลกอะ
โอ้โห
วันนี้พี่ตั๊กกับพี่สุอยู่รายการไม้หมดนี่จ้า อยู่รายการไม้หมดนี่ นะครับ
เสียงเข้าอีก อุปสรรคมันเยอะจริงๆเลย
เออจ้า
ขำว่ะ
ตลกว่ะ
เออทุกคนอย่าลืมดูร้องข้ามกำแพงนะ วันนี้พี่ตั๊กกับพี่สุออกร้องข้ามกำแพง ดูด้วยนะอะไรเงี้ย จ้าสนุกหรือไม่สนุกก็อย่าว่ากันนะเธอ ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปบริจาคเลือด พี่จะไปบริจาคเลือดให้บุญกุศลคุ้มครองน้องมาจรแล้วก็คุ้มครองกาแฟ แล้วก็ตอนเย็นไปงานกับคุณสุนไปงานกับคุณไฮ อะไรกันอะไรไม่เหมือนนี่จ้าไม่เหมือนนี่จ้า แต่วันนี้อย่าลืมดูนี่นะร้องข้ามแพงนะเธอ จ้ะ อะไรจ๊ะ แอบไม่ลืมรอดูน่ารักที่สุด แม่ตั๊กกับแม่สุดรู้ได้ไงว่าเด็กคนนั้นร้องถูกร้องเพี้ยนเอ้า รู้ได้ไงว่าร้องถูกร้องเพี้ยน
จะพูดจะพูดยังไงเหมือนกันนะ
เออบางทีคำถามน้องก็ตอบยากนะ
ก็คือดนตรีมันจะมีคีย์ของมันค่ะ
เออ
มันจะมีเมโลดี้ของมันร้องตรงเมโลดี้ตรงคีย์ก็คือถูกแต่ถ้าบิดนิดๆหน่อยๆไม่ตรงกับเมโลดี้ต้นฉบับ
ใช่ อ่ะสมมตินะอ่ะพี่ร้องเพลงให้หนูฟังนะ มีอะไรกับฉันหรือ คะคุณพระเอกนี่คือเมโลดี้มาบังคับนี้ใช่ไหมคีย์มาบังคับนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดหนูร้องมีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอกอะไรเงี้ยที่มันไม่ตรงคีย์ของมันอ่ะเออเนี่ยอ่ะคุณร้องกับเท้ายโมสิ
สองมือกราบลงที่ ตรงเนื้ออา
เห็นไหมนี่มีเมโลดี้แล้วก็คีย์ของมันบังคับอยู่เห็นไหม
อ่า แต่ถ้าไม่ตรง
ไม่ตรง
สองมือกาบลง
เนี่ยเพี้ยนละ
ที่ตรงเนื้ออาจเงี้ยอาจจะบิดไปอย่างเงี้ย
นี่ผิดละ ไม่ได้ ละ หนูเข้าใจไหม บางทีก็ เพลง มีเมโลดี้บังคับอยู่อะไรเงี้ยร้องให้ถูกคีย์ร้องให้ถูกตามตรงดนตรีที่เขาเล่นน่ะลูกอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่พี่ตั๊กกับพี่สุเนี่ยเราร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยร้องให้เพี้ยนเนี่ยร้องยากกว่าร้องให้ถูกไง
ใช่ใช่ร้องยาก
ร้องให้เพี้ยนเนี่ยร้องยากกว่านะพี่จะบอกให้ หนูถามบอกว่ามันรู้ได้ไงว่าเขาร้องถูกร้องเพี้ยนเราฟังรู้ว่าคนไหนร้องถูกร้องเพี้ยนเรารู้แต่จะให้พี่สองคนนั้นร้องเพี้ยนเนี่ยมันก็ ลำบากนะร้องยากนะพี่จะบอกให้ ใช่ ทีนี้คนที่ถามเข้าใจยังเจ้าลูก เข้าใจยังลูกว่าร้องถูกร้องเพี้ยนเป็นไงอะไรเงี้ย
หายไปเลยอ่ะ
สองมือกราบลงเนี่ยไอ้นี่คือร้องเพี้ยน
ที่ตรงเนื้ออาจ
อะไรเงี้ยเนี่ยนี่คือร้องเพี้ยน
แทบบาดยาโม
โม อะไรเงี้ยลูก ร้องยากนะร้องเพี้ยนเนี่ย
ยากจัง
ยากยากยาก
ยากยาก
แล้วพี่นุ้ยร้องถูกไหม พี่นุ้ยนุ้ยไหนล่ะ
ดีเจนุ้ย
ดีเจนุ้ยเหรอ เออ ใช่
นุ้ยก็ร้องเก่งแล้วเขาไลฟ์บ่อยก็ร้องเก่งเจ๊ยังบอกเลย
เออ ใช่พี่นุ้ยอะเขาเป็นตลกแล้วเขาอยู่กับวงดนตรีลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพี่นุ้ยอะเพราะฉะนั้นเรื่องร้องเพลงหนูไม่ต้องไปถามเขาหรอกว่าเขาร้องถูกหรือร้องไม่เลยพี่นุ้ยเขาเซียนเรื่องร้องเพลงแล้วลูกเออใช่แล้วขยันร้องซะด้วย
เขาร้องถูกร้องผิดไม่ต้องไปถามนะแต่ถามว่าเพราะหรือไม่เพราะแต่ถามได้
เออเออ ว่าแล้วเมื่อไหร่มึงจะหยุดร้องอย่างนี้ดีกว่าเขาเซียนมากกับการร้องเพลงเนี่ย
เออ
นี่
บางแม่มาแล้วก็ตีด
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตี
แล้วก็ตีดชอบเพลงนี้นะจังหวะมันดีนะ
เออ แล้วอะไรนะอะไรนะ ขอ อะไรวะ ลุงนุ้ยยังกอดจูบป้าตั๊กมาได้ไหม
เออดูอยู่ ดูยัง
ทำไมอ่ะ
กดจูบป้าตักอยู่ไหมครับ
ผัวเมียกันก็ต้องมีสิ
เออพี่จะหอมกันทุกวันอ่ะฉันก็ไม่มีความลับนะฉันก็บอกเออ ก็หอมกันทุกวันอย่างสมมติพี่นุ้ยไปทำงานพี่นุ้ยก็จะมาหอมพี่ตั๊กว่าพ่อไปทำงานแล้วนะอย่างเงี้ยหรืออย่างวันนี้พี่นุ้ยไม่ไปทำงานแล้วพี่ตั๊กไปทำงานพี่ตั๊กก็จะไปหอมพี่นุ้ยบอกว่าพ่อแม่ไปทำงานแล้วนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราทำกันทุกวันแต่ไอ้เรื่องอย่างว่าเนี่ย ไม่ตกถึงท้องมาปีกว่าแล้ว ไม่ตก ใช่พอพี่ตั๊กนะกับพี่สุนะพอถึงวัยเริ่มแบบว่าหมดประจำเดือนนะเธอจริงๆวัยทองมันเข้ามาไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะมันไม่มีเลยอ่ะเนาะคนไม่เป็นวัยทองไม่รู้หรอกเนาะ ไม่มีเลยไม่มีเรื่องอย่างนั้นเลยจริงๆจ้ะ ขำขำกันไอ้พวกน้องๆขำกัน
แม่อย่าแกะหัว
ฉันเป็นแผลที่หัวเธอทุกคนนี่ฉันเลยแกะ ใครเคยเป็นแผลที่หัวบ้าง พี่เนี่ยแล้วพี่เป็นคนที่มือบอ นะชอบแกะด้วย แล้วแม่งก็ไม่หายสักที
ยังไม่แห้งเจ๊ก็ขมวดผม
อ๋อ
แล้วก็ใส่หมวกแล้วก็ทำอาหาร
อ๋อ
แล้วก็ใส่หมวกแล้วทำผมมันก็ไม่แห้งไงต้องขมวดต้องขมวดแล้วก็
เออเออ เออเออเออ
อืม
อืมใช่ สระผมบ่อยจะเป็นอุ้ยจริงป่ะ โอ้เหรอน้องเหรอเขาบอกว่าเจ๊สระผมบ่อยจะเป็น
โอ้
ไอ้บ่อยของน้องยังไงอะไอ้บ่อยเนี่ยทุกวันนี้ถือว่าบ่อยไหมแต่ของพี่อะเช้าเย็นเช้าเย็นนะพี่สระเจ๊สระเช้าเย็นเช้าเย็นไหม
ไม่เจ๊วันวันละครั้ง
เอาเหรอ หนูว่าก่อนนอนไม่สระผมไม่ได้นะหนูอะ
เจ๊สระผมก่อนนอนนี่แหละท้ายทอยเปื่อย
อ๋อเปียกชื้น
เพราะว่าเจ๊เป็นคนไม่เป่าผม
หนูก็ไม่เป่า
ไม่เป่าไม่ไหว
แต่ว่ากว่าหนูจะนอนไงผมก็แห้งแล้วอะไรเงี้ยเออ
ไม่เอาไม่ได้บางทีมันแหกขี้ตารอไม่ได้มันเหนื่อย
อืม อืม เนี่ยพี่เป็นแพ้เนี่ยแล้วพี่ก็เหมือนเป็นคนเป็นโรคจิตนะน้องอะไรเงี้ยพอนั่งๆสักพักนั้นพี่ก็จะเอามือขึ้นมาอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนแค่มาจับมือขึ้นมาอะไรเงี้ยแกะ เออไอ้น้องนี่ส่งมาบ่อยมากเลยขอท่าหัวใจสามท่าขอท่าหัวใจสามท่าส่งมาบ่อยมากเลย หนูไม่พิมพ์อย่างอื่นบ้างนะลูก เนี่ยส่งมาถี่มากเลยขอ ท่าหัวใจสามท่าค่ะขอท่าหัวใจสามท่าพิมพ์อย่างอื่นบ้างซิ ลูก
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ก็คือเหมือนให้แม่ทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่าอะไรอย่างเงี้ยอ่
สามท่า
อ๋อ
า
เออจะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะอ่ะท่าที่หนึ่ง แต่ทีเนี้ยฉันจะทำยังไงอะเธอในเมื่อฉันมีมือเดียวเนี่ยเพราะอีกมือเนี่ยฉันต้องถือโทรศัพท์กับเธออ่ะท่า อ่ะท่าที่สองหัวใจ ท่าที่สามมือด้วย ฉันครบแล้วนะสามท่าแล้วไอ้เจ้ทำให้น้องเร็วท่าหัวใจสามท่า
หนึ่ง สองเป็นเปล่าเนี่ย
อีกท่าเออเห็นดิ
สองแล้วก็
อีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
ว่าทำลำบากคนแก่สาม
จ้ะเธอเอาแล้วเขามาตามพอดีแล้วจ้า
ตามไปถ่ายละ
พอดีเลยปิดท้ายด้วยท่าหัวใจสามท่านะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้ะเจลาสิ
บายบายนะไว้เจอกันจ้ะทุกคนจ๋า
ทุกคนใจเย็นๆนะเรื่องโครงการหมาจอนะทุกคน พี่ทำกันแน่ไม่ต้องห่วงหรอกทำแน่ มันจะเป็นผลงานที่ตั๊กกับพิสุจะทิ้งไว้ ให้กับ
แผ่นดิน
แผ่น ทิ้งกับแผ่นดินยิ่งใหญ่มาก ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลย พี่จะทำให้แก่สังคม
อย่างน้อยเราก็มีความตั้งใจ
มีความตั้งใจนะอะไรเงี้ยพี่จะทำนะน้องหมาจรรอพวกพี่ตั๊กกับพี่สุหน่อยนะลูกนะ เอาละทุกคนขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะ1,000 กว่าแน่โอ้โหน่ารักมากๆเลยพี่ตั๊กขอบคุณที่สุดเลยนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมไปดูร้องข้ามแพงนะอย่าด่าฉันนะถ้าเกิดมันตลกเกินไปหรือมันอะไรยังไงอะถ้าเล่นไม่ดียังไงคืนนี้ร้องข้ามแพงอย่าว่ากันนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะเอาละเดี๋ยวพี่ตั๊กไปทำรายการไมมอนดี้กันก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาชมนะสวัสดีนะคะขอบคุณมากเลย